พาเข้าป่าหาเห็ดทุกคน มาสำรวจป่า คือป่าแห้งมากเลยทุกคน แห้งแบบ แห้งกว่าทุกๆครั้งที่เห็น แต่ก็มาเจอเห็ดเหลือง คือ บางดอกก็แห้งเกือบเสียทุกคน ดูนะ นี่ คืออันนี้มันแห้งเห็นไหมนี่ จนจะเสียแล้ว ดีนะที่เรามาเห็นตอนนี้ก็คือ มันเหมือนจะเสียจะแห้งแต่ว่า ดูทุกคน ไม่เยอะ เห็นแค่นิดหน่อย เห็นแค่นิดหน่อยทุกคน โอ้ยหักเอาเลยค่ะ ห้าโมงกว่าแล้วทุกคน เก็บขึ้นมาไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาแต่งขาที่หลัง อันนี้เราก็ไปตัดแต่งเพราะเราเอาไปกินเองเนาะเราไม่ได้ไปขาย เราก็จะเอาไอ้ที่สวยๆนะทุกคน ถ้าไปขายไม่ได้หรอก แถมไม่ได้น้ำหนักอีก มันก็พยายามมันก็อยากจะขึ้นอยู่นะเห็ดน่ะแต่ว่ามันไม่ได้ฝนน่ะทุกคน คือแห้งมากเลยดูดิ เห็นไหมนี่ เขาพยายามที่จะขึ้นอยู่นะ ถ้าเจอเห็ดเยอะๆก็สนุกดี แต่อันนี้จะเสียแล้วนี่มันจะแห้งเสียแล้วทุกคน โอ้ยุง ยุงครับยุง ถ้าหากว่ามันอากาศดีๆถ้าหากมันชื้นเนี่ยโอ้ยได้เยอะนะเนี่ยมันขึ้นเยอะอยู่ ได้เท่านี้ ได้เท่านี้เองทุกคนเพราะว่าเพิ่งจะมาเจอกลุ่มแรกมามืดแล้วทุกคนมาดูแค่ใกล้ๆ เอาไว้วันไหนอากาศดีๆก็จะมา จะมาหาอีกทีนึง มองไปมองมาต้องมองให้ดี ถ้าเจอมันแล้วเราก็ต้องหา มันจะอยู่ ซ่อนอยู่นะทุกคน ป่ามันแห้งไปหน่อย ถ้าไม่งั้นนี่เยอะกว่านี้ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันซ่อนอยู่ มาเจอเห็ดดำทุกคน ขึ้นเร็วจริง แต่แห้งแล้วเนี่ย เจออะไรก็เก็บทุกคน <laughs> ขึ้นเร็วจริงแต่แห้งแล้ว แล้วก็อันนี้ เห็ดเออ พูดง่ายๆที่ชอบเรียกว่าเห็ดวงแหวนเนาะ เห็ดอันนี้จะคล้ายๆเห็ดฟางค่ะ เห็ดอันนี้ยำอร่อย นี่อีกดอกหนึ่ง ถ้าไปป่าข้างหน้านั่นจะเยอะอยู่ แต่วันนี้ไปไม่ถึงทุกคน มืดแล้ว เจอ ดอกสองดอกทุกคน คนเดียวก็มา อันนี้ดอกบานนะ อันนี้เอาได้อยู่ อันนี้แก่แล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง แต่นี่แก่ไม่เอา เห็ดนี่จะเยอะนะทุกคน อันนี้แก่แล้วแล้วไม่เอา มาเจอเห็ดเหลืองอีกแล้วทุกคน แต่ออกยังไง ออกมาเยอะเลย ออกกระยุ้มกระยิ้มยังไงเนี่ย อันนี้ก็แห้ง นี่ก็แห้ง อืม แล้วก็มองหาตามที่เราเคยเก็บเนาะ แต่ว่ามันออกไม่เยอะเลย ปีนี้แห้งมาก เจอดอกสองดอกเอง คนเอ้ย ป่าแห้งมากเลย ปีนี้ นี่ไงเห็ดวงแหวน โอ้แสดงว่าปีนี้นี่จะเยอะอุ้ยเน่า แก่แล้วจะเอาเหรอ ทุกคน มามืดแล้ว แต่มันแห้งคุณจ้า แต่มันแห้งแห้ง แห้งมากเลย ดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวนี้คือไม่ขึ้น จะเห็นได้แค่ดอกสองดอกอะไรประมาณนี้ ดู โอ้เนาะ ป่าเนาะธรรมชาติ มันเปลี่ยนแปลงเนาะ ดู นี่จะเห็นทีละดอกสองดอกทุกคน โอ้เขากำลังขึ้นเลย นี่ นี่ก็เป็นดอกเล็ก เราเอาไปกินดอกว่าทุกคน ก็เลยเก็บซะ ร้อน เห็ดเหลืองนี่ดีอย่างนะทุกคนมองเห็นแต่ไกลเลยนะ นู่นนู่น นู่นทุกคน <laughs> ทำไมมันออกกระจุยกระจายกันไป ทีละดอกสองดอกอะไรอย่างเงี้ย อืม ปกติเขาจะเป็นกลุ่มใหญ่ เจอกันทีละดอกสองดอกทุกคน อันนี้เราก็รีบมากเลย เพราะว่าหกโมงเย็นแล้วทุกคน ซ่อนอยู่ใต้หญ้าทุกคน มาจนแบบว่า เย็นแล้วนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือ จะหกโมงเย็นแล้ว เราจะมองหา ให้ทั่ว เดินข้ามมาได้ยังไงเนี่ย ชมวิวในป่านะทุกคน มาแค่ มาแค่สำรวจเนาะว่า เป็นยังไง คือป่าแห้งมากทุกคน แห้ง แห้งกว่าทุกปี อุ้ย จะล้ม อันนี้ก็คือ ออกแล้วค่ะ รีบมารีบกลับ เพราะว่ามันมืดแล้ว ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว มาคนเดียวด้วยพี่น้อง <laughs> มาคนเดียวด้วย เพราะว่า อยากอยากเก็บ เดี๋ยวนอนไม่หลับ ต้องมาดูให้เห็นกับตาว่าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือ มันขึ้นอยู่นะ แต่ว่าไอตัวที่ขึ้นแล้วทีนี้มันแห้งเนาะ มันก็เหี่ยวตาย กลับแล้วค่ะทุกคน โอ้รีบรีบขาคมเห็ดขาส้มเขาก็กำลังจะขึ้นนะ แต่มันก็แห้งดูทุกคนเลย ดอกเล็กๆก็แห้งหมดเลยดู จะได้กินไหมเห็ดปีนี้ คนเอ้ยนี่เต็มนี่แหละแต่ว่ามันแห้งนี่ โอ้ มันแห้งทุกคนจ้า ดูป่าสิอันนี้ป่านี่ชื้นๆเห็ดขาส้มเขาชอบนะ เขากำลังขึ้นเล็กๆเล็กๆดู นี่ แต่ว่ามันแห้งดูสิ เนี่ย แต่เราก็รีบซะด้วย <laughs> นี่ไงเห็ดวงแหวนทุกคน ตรงนี้แหละดก ดอกตุ้มๆไม่เหมือนเกือบเหมือนเห็ดฟางเลยนะทุกคน ขาอวบๆ เราจะเลือกทุกคนได้เท่านี้ อันนี้ยังอันนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะ แก่แต่ก็ยังใช้ได้มันไม่มีหนอนชัยเนาะ เราจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านทุกคนแล้วรีบนี่วันนี้ก็คือได้เท่านี้ มาเมื่อกี้เมื่อกี้ แล้วเอ่อ ป่ามันแห้งทุกคน เราจะไปทำความสะอาดที่บ้านเพราะว่าในป่ามันมืด เราต้องรีบออกจากป่านะทุกคน มาคนเดียวด้วย ได้ผสมเลย ผสมเห็ด <laughs> เสียดายเห็ด เสียดายเห็ดที่เขาแห้ง ถึงทางออกแล้วทุกคน คือ มันเป็นการที่แบบได้ออกกำลังกายแบบดีมากเลยนะทุกคน ถ้าหากว่าช่วงหน้าร้อนเรา เข้าป่าตักแบเก็บเห็ดเนี่ยน้ำหนักลดค่ะ ได้เหงื่อมากทุกคน ออกกำลังกายอย่างดีเลย ดูสิ ธรรมชาติ ดูสิเหงื่อติ๊งๆนี่ก็เย็นแล้วเนาะ ป่านี้เป็นป่าเออ สำหรับ ชาวบ้านมาออกกำลังกายเนาะทุกคน เราก็มาออกกำลังกายเหมือนกันคือการ <laughs> เข้าป่าหาเห็ด เก็บแบอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นการออกกำลังกายแบบดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือต้น ต้นเออะไรนะ ต้นเอ็นอะไรนะลืมแล้วเนี่ยเห็นไหม เขาไปทำยานะทุกคน เอาไปทำยาหม่องไว้นวด เยอะแยะเลย
Träffa henne.
โอเคยัง
Görans femtioårs.
คนนี้เขาว่าอะไรคนนี้
ออกมาจากป่าเมื่อกี้ มานั่งทำเห็ด
Tavlan.
นั่นแหละคนนี้ภาษาสวีเดนเขาว่าอะไรแม่
Hon.
ส่งมา
คนนี้
Hon. Hon.
คนนี้
หุ่น
Hon.
อ๋อ คนนี้คือหุ่น
Min dotter. Ulrika har du träffat?
หุ่น
Ja.
din dotter
เอลินเดินมานี่แล้ว
Ja, min dotter.
อ่า
เห็นไหมเอลินเห็นเห็ดไหม
ว่า
เคยเจอแล้ว
Vad heter hon?
เก็บมาเมื่อกี้อย่างเร็วอย่างรีบทุกคน
เราเคยเจอแล้วเคยเจอแล้ว
เห็ดแบบว่าแห้งมากเลยอ่ะดูสิ
Jag ser hon
เอามาทำที่บ้าน
förra เอ่ อ
Hos Göran.
Ja, just
ได้แกงอยู่ได้ได้แกงอยู่หม้อหนึ่งเนาะ
förra förra Christmas
ว่าไหม
ไม่
เนี่ย
Jul
ไม่ Femte årsfest hos Göran.
ได้อยู่นะได้แกงหนึ่งทุกคนตัดไอ้
Sex, nej fem.
กันเออ
ที่เสียออก
Från Göran och hans
ฟลีล่าเหรอ
fyllde år.
ฟิลัว
เต็มยัง
ฟิลัว
เอลิน
ใกล้จะเต็มแล้ว
det. Håkan, little boy.
Real
ทำเสร็จแล้ว
จาก
แกงได้หม้อหนึ่งพอดีทุก คนผสมเห็ดผสม
Ja, jag vet inte.
De drar ju så här tvåhundra lätt pinne.
เห็ดผสมหลายอย่าง
Ja.
Riktigt real ภาษาสวีเดนว่าอะไร
Jag
เอาไปแกงเนาะ
hämtade det på Facebook.
อู้เป็นตาแซ่บ <laughs> แต่ยังไม่มีเครื่องแกง
Riktigt
เลยทุกคน
Ja, det är riktigt. Jag hämtade på Facebook.
เดี๋ยวจะไปลวกใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็
Riktigt real
เอ่อหาเครื่องให้ครบ แล้วค่อยแกงค่ะดูทุกคน
Duktig เก่ง Viktig สำคัญ
ไปเมื่อกี้แป๊บเดียวเหอวิ่งสักเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยกลัวจะมืดในป่า
มีอะไรอีก
Vilken?
Riktig
Ja, det är precis.
No
แกงได้หม้อหนึ่งพอดีเลยจ้า
impossible.
<laughs>